วันนี้เนี่ยผมจะพามาเที่ยว banna town เออซึ่งเป็น map ใหม่นะครับผมของทางบ้านนานะเนี่ยบ้านนาไทยเกม ไปลองดูมาลองดูมาลองดู อันนี้จะเป็นเกมอ่าเหมือนสอนเล่นนะครับผมหาเงินด้วยการเก็บผลไม้สำรวจ map แล้วก็เก็บผลไม้ชนิดต่างๆนำไปขายอ่ามีอะไรอีก มีแบบฟาร์มเงิน การหาเงินด้วยการส่งจดหมายไปยังที่ที่รับงานแล้วก็กดรับส่งพัสดุ แล้วก็เดินทางไปยังจุดหมาย มันจะมี map ด้วยนี่อยู่ที่ด้านล่างขวานะจะมี map อยู่ด้านล่างขวาเนี่ยเช่นเนี่ยไปรษณีย์ไทยเว้ยแล้วก็มีฟาร์มเงินด้วยการตกปลานะครับผมเฮ้ยตกปลาอันนี้น่าสนใจ หาเงินด้วยการแล่เนื้อวัวนะครับผมไปยังฟาร์มคอกวัวโอเค แล้วก็มีที่อื่นๆอีกโอ้โหอีกเพียบนะครับผมงานสายเทาก็จะมีจกปูนจกสายไฟนะครับผมแต่ก็ระวังตำรวจด้วย จุดขาย item เนี่ยจะอยู่กลางเมืองนะครับผมเนี่ยจะเป็นนกอันนี้ไว้เดี๋ยวผมพาไป แล้วก็มีอาชีพอะไรอ่ะต่างๆ ต้องใช้อุปกรณ์เฉพาะทางในการทำงาน เช่นเบ็ดตกปลามีดแล่เนื้อขวาน ไปซื้อที่มิสเตอร์ ดี ไอ จี แล้วก็มีอะไรเนี่ยอ๋อคุณสามารถเลือกซื้อรถที่ชอบได้จากร้านขายรถแต่ละคันมีความเร็วและความจุแตกต่างกัน อย่าลืมแวะปั๊มก่อนออกงานนะ ไม่งั้นรถดับกลางทางแน่นอน นี่มีระบบเติมน้ำมันด้วยนะครับผม หลอดอาหารและน้ำจะลดลงเรื่อยๆ สามารถซื้อของกินจากร้านข้างทางตามถนนหรือเซเว่นในเมืองได้นะ เลือกเป็นตำรวจหรือหมอเพื่อช่วยเหลือดูแลเมืองนี้จะได้รับอุปกรณ์เฉพาะอาชีพนะครับผม เช่นปืนช็อตไฟฟ้ากุญแจมือสำหรับตำรวจ แล้วก็ชุดปฐมพยาบาล เครื่องชุบชีวิตสำหรับหมอนะทำภารกิจเนี่ยจะได้ เอ็กซ์ พี อาชีพด้วย ปลดล็อกไอเทมใหม่ๆ อ๋อ มีร้านขายอาวุธใช้ในการป้องกันตัวนะครับผมในโหมด พี วี พี ได้นะ คือเมืองนี้เนี่ยเราสามารถเปิดแบบ พี วี พี ได้ แล้วก็ปิดได้นะครับผมสำหรับใครที่แบบอยากเล่นแบบสบายๆ ชิลๆ อยากหาเงินไม่อยากแบบโดนฆ่านะครับผมก็สามารถปิด พี วี พี ได้นะ หรือว่าจะเปิดเพื่อแบบอยากไฟเนี่ยก็ได้เหมือนกัน ระหว่าง auto farm เนี่ยสามารถกดวิ่งและสไลด์ เมื่อฟาร์มเสร็จเนี่ยนำไป craft แล้วก็ขายตอนแบบราคาได้ เฮ้ย ราคาเนี้ยมันจะมีแบบราคาขึ้นลงด้วย ถ้าเกิดราคามันถูกเนี่ยเราก็ยังไม่ขายก็ได้ เราก็เก็บไว้ราคาขึ้นแล้วเราค่อยขายก็ได้เว้ย ช่วงเริ่มต้นเนี่ยซื้อรถความจุเยอะก่อน อย่าเพิ่งซื้อปืนหรือสุ่มตู้กาชา อาชีพส่งจดหมายใช้มอเตอร์ไซค์จะคล่องตัวกว่า นี่เขามีแบบแนะนำด้วยนะครับผม โอเค มาถึงปุ๊บเนี่ยอ๋อผมกดโดนอะไรวะเนี่ย อ๋อเสื้อ อันนี้มีโหมีขายเสื้อด้วย เขามีขายเสื้อด้วยนะ นี่ นี่ เดี๋ยวผมปิด พี วี พี ก่อนแล้วกัน นี่ ร้านขาย อ๋อ ถ้าสมมุติว่าไอ้เพนกวินเนี่ยหลับ เราจะไม่สามารถขายของที่แบบเรามีได้นะ อ่า โห แม่งรายละเอียดแม่งโคตรเยอะเลย นี่ พยายามระวังหลอดอาหารนะครับผม นี่ ผมมีเงินอยู่ ห้าพันแปดร้อย คือสตาร์ทมาเนี่ยเราจะมี ห้าพันด้วย ผมลองไปแบบ ลองไปวิ่งเตะๆดูแล้ว อ๋อ โอเค มันมี ห้าพันแปดร้อย อ่ะแล้วมันมองอะไรอ่ะ เนี่ย ซื้อบะหมี่ก่อนปั๊บ ต้องเติมคู่กับน้ำด้วย เราสามารถกดคีย์ลัดได้นะครับผมเนี่ยตัว U จะเป็นกระเป๋า อ๋อ อันนี้สำหรับคอมนะ นี่คือผมเล่นผ่านคอมนะครับผม สตาร์ทมาเริ่มต้นเนี่ยเราจะมีรถมาให้นะครับผมเขาจะมีรถฟอร์ด ฟอร์ดมาให้ก่อนหนึ่งคันเนี่ย แล้วผมชอบอันนึงเว้ย นี่มันจะมีแบบนั่งท้ายกระบะได้ เชด แล้วก็มีนั่งแบบหันหลังได้ด้วยนะ นี่ โอ้โห อันนี้ผมพามาดูเมืองก่อนนะครับผมเนี่ยเริ่มต้นเนี่ยก็จะมีข้างๆเลยก็จะมีอ่าเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวนะ เขียนว่าไชน่าทาวน์นะครับผม นี่มีร้านกาแฟกาแฟด้วย เชด นี่เสาชิงช้าอยู่กลางเมือง แล้วก็มีวัดนะครับผม เฮ้ยวัดนี่น่าจะมีอาชีพพระไหมอนาคต ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ ยังสร้างไม่เสร็จ อ๋อ นี่ นี่ โอ้โห มีแบบระบบ น้ำพุ่ง น้ำพุ่ง มีระบบน้ำพุ่ง แล้วดูแล้วดูเต็นท์ เต็นท์ขายของ สามารถขับชนได้เลยครับผม แต่ต้องชนด้านหลังนะ เฮ้ย ถ้าถ้าจอดชนแบบนี้ไม่พังเหรอ ทำไมวะ หรือว่าบางเต็นท์ไม่พัง อ๋อ ต้องต้องแบบวิ่งด้วยความเร็วประมาณนึงไว้ถึงจะพังได้ ถ้าค่อยๆชนน่ะแม่งไม่พัง เนี่ย ถ้าแบบค่อยๆชนค่อยๆมาปึ๊บ แน่ ไม่พัง เห็นไหมแต่ถ้าวิ่งเร็วๆ พัง <laughs> มาดูความเหมือนของเสาไฟฟ้า โอ้โห หายไปเลย ชนที เสาไฟฟ้าหายไปเลย แล้วก็มีร้านขายปืน ซึ่งไปแอบดูก่อนราคาเป็นไงบ้าง อ๋อ ร้านขายปืนจะเป็น safe zone นะครับผม เจ็ด สองแสนแปด อันนี้ก็สองแสนแปดเหมือนกัน โอ้โห ราคาค่อนข้างสูงเลยทีเดียว ยูซี่แสนสองโอ้โหต้องเก็บตังค์ขนาดไหนวะเนี่ย ถ้าปืนสั้นล่ะ มีดอ่ะโหมีดยังแปดพันเลยอะ ก๊อกก๊อกเฮ้ย เก็บตังค์ซื้อก๊อกสัก ก๊อกก๊อกสักอันห้าหมื่นเฮ้ย Desert Eagle ดีกว่า น่าจะดีกว่า เอาจริงแบบวันนี้ผมไม่ได้มาเล่นอะไรมากนะ มาแค่แบบเหมือนกับว่า อ่า รีวิว map ให้ดูนะครับผม มีกด M นะครับผมเพื่อดูวันนี้ได้ด้วยนะ map นะครับผมนี่เฮ้ยแล้วมันไม่สามารถทำ จี พี เอส ได้เลยเหรอ เนี่ยแบบเราจะทำ จี พี เอส อย่างเงี้ยได้ไหม อ่า สามารถปัก จี พี เอส ได้เลยครับผมเจดโด ถามว่าพวงมาลัยก็ค่อนข้างขับโอเคนะ คือแบบหักปุ๊บแล้วไปเลยอ่ะ ไม่ต้องใช้ทักษะมากนะครับผม ผมว่าเออก็โอเคมันอ่านี่ไงเจอปั๊มแล้ว แล้วใครที่แบบเพิ่งมานี่แบบหาหาได้เลยเว้ยก็โอเคนะ คนอื่นเติมได้ไหม ไม่ได้ด้วย นี่มีหลอดรอการเติมน้ำมันด้วย เชดโด ไร้กาดอยู่นะ ได้อยู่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 อันนี้ได้อยู่ ผมรู้สึกว่าผลไม้เนี่ยมันไม่ต้อง มีอุปกรณ์นะครับผมเอ้ยตะกร้าไปไหนวะนี่นี่นี่ตะกร้ามันเหมือนมีมาให้ฟรีนะ ถ้าผมจำไม่ผิดรู้สึกตะกร้าผมไม่ได้ซื้อนะ เหมือนมันมีตะกร้ามาให้ในตัวฟรีเดี๋ยวพี่พาไปดูว่ามันมีอะไรขายบ้างอ่าวันนี้ลองมานี้ก่อน ลองดูฟาร์มก่อนเนี่ยปั๊บ จอดเข้าไปในทุ่งเขาเลย จอดให้เรียบร้อยก่อนอ่า หมายถึงว่าเราต้องถือตะกร้าก่อนเนี่ยเราต้องใช้ถือตะกร้าก่อนนะครับผมเนี่ย เสร็จปุ๊บมันมี auto เลย มายืนตรงนี้นะครับผม auto เลยกดปั๊บ ปล่อยมือเสร็จ เก็บอัตโนมัติสบาย ไง สำหรับใครที่แบบอยากหาเงินแบบ auto นะครับผมนี่สบาย เนี่ยถ้าเราไม่กด auto ใช่ไหมเราจะต้องกดเดินเองเว้ยเนี่ยเราไปกด auto auto ต่อ สบาย สบาย ยาวๆแบบนี้ยาวๆ เอ้ยแล้วมันกดวางไม่ได้ด้วยใครโทรหากูวะ เหยียดพรอมเฮ้ยเดี๋ยวก่อนผมแปลงผมแปลงสักครึ่งนึงก่อนอ๋อล็อกรถอ๋อกูขอโทษ กูขอโทษ กูล็อกรถโอเคโอเค
ที่ล็อกโซ่
กูล็อกขอโทษกูขอโทษเดี๋ยวก่อน มันมีแบบ craft ด้วยอ่าเราแบบลอง craft ดูสักสองอันอ่านี่แบบมีแบบ craft เอา craft สักห้าอันดีกว่าอ่าโอเคโอเค craft แต่ผมไม่ได้ craft หมดนะผมอยากไปดูราคาเดี๋ยวเดี๋ยวผมอ่าขอโทษกูขอโทษ อ๋อกูไปล็อกรถ อ่า อ่าบีบแต่เรียกด้วย มาดิวะสัตว์เอ้ยโง่อีกแล้วราคาดูได้ในมือถือนะครับผม
ไปไปไป
เออว่าแบบไหนดีกว่าเมื่อกี้อะไรนะเราทำสับปะรดใช่ไหม น้ำสับปะรดแม่งราคาตกเจ็ดสิบบาท แม่งเอ้ยแล้วถ้าเป็นสับปะรดธรรมดา สิบแปดบาทราคาขึ้นโอเค รู้แล้ว เฮ้ยแล้วกูไปนั่งอะไรท้ายรถล่ะ ไป เนี่ยที่ขายครับผมจะอยู่ที่ที่เกิดเลยเอาจริงๆอ่ะ ก็คืออยู่ที่เกิดเลยเนี่ยอีเพนกวิน เนี่ยขายทั้งหมด ขายทั้งหมด confirm ดิแล้วก็น้ำน้ำใช่ไหมน้ำน้ำก็ขายหมด เฮ้ยทำไมแล้วน้ำเราไปไหนอ่ะ อ๋อเมื่อกี้เราขายน้ำเหรอเนี่ยสับปะรดยังอยู่ในตัวอยู่เลยทำไมวะ สับปะรดสับ
ตุย
สับปะรด เอ้าสับปะรดกูอยู่ไหนอะสับปะรดนี่ไง
รอด้วยรอด้วย
ขายหมด โอเคหมด เฮ้ย ใจเย็นครับคุณตำรวจพอดีผมมาขายของธรรมดาครับคุณตำรวจ ไป เฮ้ย เดี๋ยวพาไปดูนี่ก่อน ที่ไปซื้อของ ดี ไอ จี มิสเตอร์ ดี ไอ จี เพราะว่าไม่รู้ว่ามันมันมีอะไรที่แบบว่า ขายบ้าง อ่า โอ้ย กดผิด อ่า ไปดูว่ามีอะไรขายบ้างในนี้ อ๋อ เฮ้ย มีน้ำมันขายด้วยเหรอ เหมือนกับว่าเวลาเราเดินทางไปไกลอะไรแบบนี้ นี่มีหินจงหินเจียนะครับผม มีขวาน มีเก้าอี้ชายหาดเหรอ เก้าอี้ชายหาดเอาไปทำอะไรอ่ะ เฮ้ย มีเบ็ดตกปลา นี่ กีตาร์นี่แบบอะไรวะนักดนตรีเหรอ เฮ้ย เราต้องดูโทรศัพท์ก่อน นี่มันจะชี้ทางรวย ดูโทรศัพท์ก่อนว่าราคาไหนอ่ะ มัน มันเงินเยอะ เฮ้ย ป๊อปคอร์นเหรอร้อยยี่สิบเลยเหรอ ป๊อปคอร์น ป๊อปคอร์นต้องทำยังไงวะ ป๊อปคอร์นเรากดดูได้ไหม ไม่ได้วะ ป๊อปคอร์นอ่ะ เรารู้ว่ามันต้องทำมาจากข้าวโพด เราต้องเอาข้าวโพดมาทำป๊อปคอร์นหรือเปล่า อ่า เราไปดูข้าวโพดก่อน ข้าวโพด เราอยากรู้ ไปเพื่อน ข้าวโพด ข้าวโพด แรงด้วย โอ้โห รถแม่งแรงด้วย เอ้ย โอ้โห แล้วเราต้องขับอ้อมโลกทำไมวะ ในเมื่อมันลงน้ำได้ เราต้องขับอ้อมโลกทำไม เคยเห็นดอมไหม ดอม แม่งเอ้ย เอาไป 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 ดอมตั้งหลักใหม่ก่อน ได้ ดอม ไป เหยียดเค เป็นไง นี่ มันมีทางลัดอยู่ ไม่ใช่ ตอนนั้นเราไปเบรกเว้ย เรารู้แล้วว่า ต่อไปเราไม่ต้องเบรก อ๋อ นี่คือทุ่งข้าวโพด เอ้ย เราต้องไปดูก่อนว่าพอเป็นข้าวโพดแล้วมันเป็นอันนี้ไหม เป็นป๊อปคอร์นหรือเปล่า เอ้ย เจ็ดเค เราต้องซื้อเคียวก่อนนี่หว่าเพื่อน
อันนั้นมันนาข้าวพี่
อ่า ใช่เหรอ นาข้าวเหรอ เฮ้ย อันนี้เขาบอกนาข้าวว่ะ ข้าวโพดอยู่ไหนก่อน เฮ้ยนาย เราอยากทำป๊อปคอร์นอ่ะ เห็นช่วงนี้ราคาดีเราต้องทำยังไงอ่ะเพื่อน
ข้าวโพดเหรอครับ
ใช่เพื่อน เราจะทำป๊อปคอร์นอ่ะเพื่อน เราต้องทำจากอะไรอ่ะ
ข้าวโพดไงครับ
ข้าวโพดอยู่ตรงไหนอ่ะเพื่อน อันนี้ไม่ใช่ข้าวโพดอ่ะ นี่นาข้าวเหรอ
ใช่ครับเดี๋ยวผมขับรถไปส่งครับ
เอ้ย โอเค โอเค เอ้ย เพื่อน ขึ้น ขึ้นรถ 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 เพื่อน อ๋อ ข้าวโพด นี่ไงรูปข้าวโพด กูไปดูรูปรวงข้าวเป็นข้าวโพดได้ไงวะ เชด ถาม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  เชด นี่ไงเราต้องมีอะไรก่อน เราต้องมีตะกร้าไงนายเอาตะกร้าออกมาดิเพื่อน ตะกร้าอยู่ในกระเป๋ามีเปล่า อ่า เอ้าไม่มีตะกร้าเพื่อนทำไงถึงมีตะกร้าวะเฮ้ยแต่ แต่พี่ไม่ได้ทำอะไรเลยนะมันมีตะกร้าอยู่ในตัวอยู่แล้วนะ เชดไหนดูดิข้าวโพดแม่งละเอ้ยแต่ตอนที่เราเก็บอะ
เก้าพันบาทอะพี่
มันไม่สามารถเปิดอันนี้เท่าไรด้วยนะ
พี่มี
มันไม่สามารถเปิดโทรศัพท์ได้เว้ยจังหวะตอนที่เราเก็บอยู่อะเพราะว่ามือเราอะถือตะกร้าอยู่มันไม่สามารถที่แบบจะเอามืออีกข้างอะไปถือโทรศัพท์ได้เว้ย เออแต่จริงๆอะมันควรทำสองมือนะอีกมือนึงถือโทรศัพท์อีกมือนึงถือตะกร้าไว้ ราคาจะตกแล้วเอ้ยราคาจะตกแล้วเหรอ จริงปะเนี่ย ยังไม่ได้ process ป๊อปคอร์นเลยเอ้ยแต่มันยังร้อยยี่สิบบาทอยู่ยังถือว่าแพงอยู่ แต่ยังถือว่าแพงอยู่เนี่ยเราลอง process ดูว่ามัน ว่ามันได้เท่าไหร่ว่ามันได้เท่าไหร่วะ process ออ เชี่ยราคาแม่งสูงจัด ไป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 ขายไปขาย เฮ้ยเพื่อนมาแล้วว่ะ
พี่
ว่าไงเพื่อน
บอก
ว่า
เราเราสามารถเสกรถแล้วเอาของเก็บไว้ท้ายรถได้นะ
อ๋อ เดี๋ยวก่อน
พี่รู้หรือยัง
ยังยังยังเสกรถยังไงวะรถเรา
นี่ เนี่ยแล้วก็ด้านหลังเนี่ยตรงเนี้ยมันจะมีที่เก็บ
อ๋อ ไอ้รถเอายังไงวะลืมไปแล้ว อ๋อนี่นี่นี่เจอแล้ว
กด
โอเค
แล้วพี่ก็ดูด้านท้าย
อ่าด้านท้ายเชียร์ อ่าโอเค แล้วเราก็กด confirm เฮ้ยแม่งทำไมมันกดไปอันเดียว
กดกดอีกที่
เฮ้ยแล้วออไม่ได้เหรอ อ๋อต้องต้องใส่จำนวนเหรอ
มันต้องเขียนใช่ค่ะพี่
อ๋อโอเคปรับอ่าแล้วเราก็เก็บใหม่ได้เฮ้ยแต่ราคามันจะตกแล้วว่ะป๊อปคอร์นราคาจะตกแล้วว่ะ หรือว่าเราจะไปขายก่อน
พี่ ร้านยังไม่เปิดร้านเปิดตีห้า
ว่า เฮ้ยร้านยังไม่เปิดว่ะมาริโอเอางั้นเราเก็บต่อไปก่อน
พี่ฟังเป้าฟังฟังไปก่อน
เออเราเราวัดดวงเว้ย เราวัดดวงเอาร้านยังไม่เปิด
เช้า
อ่าได้ทางรวยนะ
พี่รู้เลยปะ
ว่า
เปิดไม่ไม่ตะโกนไหมเหรอ
เอ้ยจริงเหรอเป็นไมค์ตะโกนเหรอแล้วปิดยังไง
ห้าสิบห้า ราคาตกช่างมันครับ
มันกด วี ซี อะพี่
เก็บขายรอบหลังก็ได้
กดคำว่าอะไรนะ
วี ซี ด้านบนอะ บน
อ๋อ วี ซี
ขวา
อ๋อ normal ใช่ไหม
รู้ป่ะทำไม ใช่พี่รู้ป่ะทำไมผมถึงได้ยินเสียงพี่
ทำไมอ่ะ
เปิดไว้ผมก็งงไงว่าเขาคุยอะไรกัน อ่านอ่านแล้วก็
อ๋อ แต่ถ้ากระซิบอ่ะอ๋อกระซิบกระซิบดีกว่ากระซิบแค่วงใกล้ๆอ๋อคือ
มา
วี ซี ด้านบนเป็นการตะโกนได้ด้วย
นี่แค่ผม มีตังสองหมื่นกว่าแล้วก็ซื้อรถอะกระบะคันนั้นอะ
ดีเหรอ
กระบะคันที่ผมใช้อะแล้วเราก็เก็บรถเราก็ฟาร์มไปเรื่อยๆอะพี่
เชด
เปลี่ยนรถฟาร์มได้ไง
อ๋
คันนี้เต็มแล้วก็เปลี่ยน
อ
เมื่อกี้ผมเห็นเขาบินขึ้นไปบนอากาศอะ
บินอีกแล้วในนี้มีบินอีกแล้ว
น่าน่าจะโดน
ป๊อปคอร์น นี่ไง
ตรงนี้ไงพี่
เอ้ยราคาลงเหรอขายเอ้ยอะไรวะป๊อปคอร์นราคาตก โหป๊อปคอร์นเหลือเก้าสิบหกบาท อ้าวอ้าวอ้าวไกด์ลงไกด์ลงไกด์ลง เฮ้ยตำรวจมาตำรวจมาเฮ้ยตำรวจยิงเฮ้ยไกด์หลบเร็วขึ้นมาไว
แล้ว ครับ มันยิง ไม่ได้ไม่ได้มันส่งอีกรอบไม่ได้มันส่งได้รอบเดียว
จิบหายแล้ว
ไม่ต้องลงน้ำไม่ต้องลงไม่ต้องลง
มาแล้วอยู่หลังอยู่หลัง อยู่หลังเอ้ยจ่าแม่งขี่มอไซค์ อ้าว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 โดนสับหลอกดิจ่าโดนสับหลอกดิ จ่างงดิ จ่างงดิจ่าหลอนดิเจ็ดแม่งมืออาชีพจัดอะ เจ็ด
โอ้ยเรียก
เจ็ดอย่าลงดิอย่าลง
ขา
เฮ้ยเจ็บหายแล้วเจ็บหาย
โอ้โอ้เสียงรถไหมโอ้โอ้โอ้
เฮ้ยลงลงเพื่อนเพื่อนเร็ว เร็วเร็วเร็ว เฮ้ยแคสมาเพื่อนกูเอาไอ้ไอ้ไอ้ ไอ้ มันไงเล่าตำรวจโดนเพื่อนยิงตำรวจโดนเพื่อนยิง
อย่าฝังเจ้าพนักงานครับอย่าอย่าอย่ายุ่งครับอย่าหยุดครับอย่าหยุดอย่าหยุดอย่าหยุด
เฮ้ย เอ้ยตำรวจค่อยๆคุยกันเพื่อน
แน่ชอบเล่นเครื่องเหรอ
เฮ้ยชอบเล่นเครื่องว่ะ
ปลอดภัยแล้วพี่
เย็ด เย็ด เพื่อนกูแม่ง น่ากลัว
เอ็นที่ห้าร้อยห้าสิบห้า
เหี้ยเพื่อนกูแม่งน่ากลัวจัดเพื่อนกูยิงตำรวจตายเหี้ยเพื่อนกูโหดร้ายใช่ไหม
นี่ให้ทำไงอ่ะเรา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 เผลอพลาดอ่ะ
เจ็ด เย็ดโด วอนเต็ดทั้งคันยกเว้นกูเป็นคนดีคนดีมีกูคนเดียว
สองแสนแปด
เย็ด ตำรวจแม่งอยู่ยากแล้วบอกเลยอย่างนี้ เพื่อนแม่งมีอาก้าเมื่อกี้เห็นอาก้ารัว เจ็ด
ฮะ
เมื่อกี้เห็นเมื่อกี้ไม่เห็นเหรอเพื่อนแม่งเอา เอ เค รัวตัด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  เย็ด ไก่มันยังขึ้น wanted อยู่
ไม่ใช่ตำรวจออก ไม่ใช่ตำเอ้ยมันจบได้สองคน
อ๋อจดได้หรอ
ไม่ใช่ตำรวจออกนะร้องเลยนะ
มาแล้วผมเป็น
ทำไมมีกองเดียวอ่ะ
อาชญากร เอ้ย โอ้ยแม่งไปนั่งในรถกันหมดเลย
หาเราอื่นนั้น
กลัวตำรวจจัด ไปนั่งในรถกันหมดเลยเหรอ
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย เจโดนี่มันรถอาชญากรชัดๆที่หมาย ชั่วอันนี้เขาเรียกว่าชั่วทั้งคัน เฮ้ยใช่เปล่า ใช่เปล่า เอ้ย เอ้ยชิบหายแล้ว ชิบหายแล้วงานเข้าเพื่อน ไอ้ไอ้นี่ ไอ้ โดนเพื่อนกู มาแล้วเพื่อนกูยิง ไอ้ แม่งเอ้ยเอาปืนเอามือต่อยได้เปล่า แม่งเอ้ยเอาตะกร้าเคลี้ยงหน้าแม่งเลยเอาตะกร้าเคลี้ยง เอาตะกร้าเคลี้ยงหน้ามันเอาตะกร้าเคลี้ยงหน้ามัน เอาดิมึงเจอเพื่อนกูมึงเจอเพื่อนกูไอ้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 จ่าฝอยมึงเจอเพื่อนกูเอ้ย เพื่อนกูแม่งรอแล่แล้วไอ้สัตว์สองหนึ่งเอ้ยมึง มึงทีละคนดิมึงอย่าลุมเพื่อนกูดิ มึงอย่าลุมเพื่อนกูดิไอ้ยอย่าจับกูมึงดู <laughs> อย่าจับกู อย่าอย่าอย่ายิงกู <laughs> ไอ้ มึงสไลด์น้ำเหี้ยอะไร ไอ้สัตว์รถกูคันไหนวะโอ๊ยไกลเราไกลไกลวิ่งอะไกล ไอ้ไกลวิ่ง ไอ้เหี้ยกูไปก่อนเลยไอ้สัตว์เหี้ยเหนื่อยเหนื่อยโอ้โหกูวิ่งในน้ำแล้วตอนนี้แม่งเอ้ยไอ้เหี้ยแล้วกดนั่งทำเหี้ยอะไรเนี่ยไอ้สัตว์ไป ไอ้ตำรวจไอ้สัตว์ตำรวจ
ที่นี่ ให้ บ้านซิตี้ เออ
กูรอดเว้ยอีกหนึ่งนาทีไหวไกด์เย้ย แม่งเอ้ยทิ้งเพื่อนก่อนว่ะเพื่อนกูขอโทษเพื่อนกูขอโทษจริงว่ะ เหี้ยไม่งั้นกูไม่รอดแน่เพื่อนโอ๊ยไอ้เหี้ยตำรวจอยู่นี่ไอ้เหี้ยตำรวจตำรวจอยู่หลังตำรวจอยู่หลัง ชิบหายแล้วรถแม่งก็อืดชิบหาย ตัดทุ่งก่อนตัดทุ่งทางนี้ดีกว่า โอ้ยรถแม่งเอ้ยทำไมมัน เหินไม่ได้วะทำไมเพื่อนเหินได้วะ เฮ้ยหลุดยังหลุดยังเฮ้ยหลุดแล้วนี่หลุดยัง ของพี่หลุดแล้ว เราต้องรีบไปขายต้องไปขายที่ตลาด เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเราต้องทำเนียนๆเว้ยเราเราต้องเฮ้ยหรือว่าเฮ้ยเฮียเสาไฟฟ้าตกใจหมดไอชิบหายกูก็ระแวงอยู่เสาไฟฟ้าคว่ำ แม่งเอ้ยใจหายใจคว่ำเลยกูโอ้ยเหยียดแมมใช่เหรอเมื่อกี้ตำรวจไล่เราอยู่เอ้าแล้วไหนวะ
วิ่งวิ่งกันไม่สนใจกันเลย ขายหมดตี้
<laughs> นี่เฮียมีเงินแล้วจัดหนารวยหลารวย อีดูเป็นไงเราก็เมื่อกี้มันมีมันมีสองคนน่ะหลุดหลุดนายออกมา ถามไอ้ไกด์ดิ
ขายปูน
มันอยู่ด้านล่างมันอยู่ด้านล่างปูนอยู่ด้านล่าง
ขายปูนดิ
เมื่อกี้เนี่ยเราวิ่งไกลๆอ่ะมันขับเราไปที่น้ำเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเพิ่งเสียงดังเว้ยเพิ่งเสียงดัง
ไปฟาร์มแล้วพี่ bye bye
เฮ้ยเราไปหากินก๋วยเตี๋ยวดีกว่าเพื่อนเราเราไปทำนามันเหนื่อยเราไปหากินก๋วยเตี๋ยวดีกว่าเพื่อนเอ้า สวัสดีครับคุณตำรวจ ไปไปไปเราทำนาเหนื่อยแล้วเราไปกินข้าวดีกว่าเราไปกินก๋วยเตี๋ยวดีกว่าเพื่อน สักไฟดิสักไฟเอ้าทำไมมันไม่วิ่งไปทางนู้นวะ พร้อมยางพร้อมยางให้เปิด พี วี พี ก่อนเก็บมีดก่อนเนี่ยเก็บขวดก่อนแล้วก็เปิด พี วี พี เฮ้ยใครเดี๋ยวเนี่ยเฮ้ยเขาจะหนึ่งหนึ่งกันใจเย็นเพื่อนดีเรามีเรื่องกับ เรามีเรื่องกับน้อง เฮ้ยเฮ้ยหมาติดติดอะไรวะติดอะไรวะติดอะไรวะ ติดอะไรวะติดอะไรวะเฮ้ยเฮ้ยเพื่อนเราเราเรากำลังเคลียร์กันเรากำลังเคลียร์กันเพื่อนพอดีเราเราเราทะเลาะกับเพื่อนเราสองคนเพื่อนเฮ้ย ไกด์ไกด์ ไกด์รุมแม่งเลยไกด์ แม่งเอ้ยเด็กมันอยากมีเรื่องว่ะไกด์ มาดิ มาดิไกด์รุมแม่งเลย สัตว์เคลียร์ไม่รู้เรื่องเหรอ ฮะ เฮ้ยไกด์มึงจะเดินข้างกูมากดิกูโดนกูแหละ ฮะ ไกด์ อยากโดนเหรอวะ กูถามเอ้ยทำไมไม่ติด เออ ไอ้ไก่แม่งเดี๋ยวพี่กันไกล ไอ้สัตว์เอ้ย มาดิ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  เอ้ยมาดิไอ้ไก่เดินหนี ไอ้ยมึงขี้โกงเปล่าไอ้สัตว์มันถือปืนเหี้ย มาดิ มาดิ มาดิสัตว์ อุ้ยอุ้ยไอ้เหี้ยขวานแม่งเจ็บว่ะขวานแม่งเจ็บว่ะ อุ้ย ไก่มึงไม่รู้มึงแทงกูหรือแทงมันนะตอนนี้ อุ้ยเหี้ยเอ้ยเหี้ยจะตายหาจะตายหาแล้ว มาดิสัตว์ มาดิมาดิ ไปไหนไอ้สัตว์ อุ้ยโหเหี้ยกูไปรับมีดมันหรือเปล่าเนี่ย โอ๊ย ไอ้ไอ้ไอ้อย่ามาดิจัด อยากลองเหรอไอ้สัตว์ เอ้ยมึงไม่โดน เหี้ยโดนอีกแล้ว โอ๊ยเหี้ยเอ้ยโดนอีกแล้วไอ้สัตว์เอ้ยเลือดกูดูตรงไหนวะเนี่ยเอ้ยอย่ามาหนีก่อน หนีก่อน ไกไปไปไปน้องไปไปไป ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไปไป ไอ้เหี้ยแม่งไอ้สัตว์เอ้ยจะตายหากูเหี้ยอีกนิดเดียว ลงน้ำแม่ง แต่พี่ต้องไปธุระแล้วแล้วค่อยเจอกันน้องชาย ไปนะบ๊ายบาย โอ้ยไอ้เหี้ย โอ๊ยตายเลยกูไอ้สัตว์เอ้ยแม่งเย็ด